โอเคก็สวัสดีทุกทุกท่านอีกเช่นเคยยามเช้ายามบ่ายยามสายและยามเย็น อ้ายยามไม่อยู่ก็เปลี่ยนยามนะ วันนี้เอางบมาทั้งหมด สามหมื่น ในวาร์ปยูฟ่าเหมือนเดิมก็ติดใจใน Sweet Bonanza นี่แหละเอาจริงๆก็ไม่ได้อะไรหรอก ผมจะเป็นคนแบบไม่ค่อย หมุนเล่นสักเท่าไหร่นะพักหลังๆเนี่ย มันรู้สึกว่าเปลืองเวลาชีวิตตัวเอง เออ วัดใจโดยการซื้อไปเลยจบจบ โอ้ยหัวใจ เป็นอะไรที่แบบอยากได้มากไอ้ไอ้เจ้าหัวใจแล้วก็คูณร้อยในเป็นคอมโบในฝันเลยนะ ซึ่ง มันหัวเราะกูอ่ะ เออ ไอชิบหาย หัวเราะกูเฉย เจ็ดพันห้าอยู่ดีๆเหมือนเอาเงิน เจ็ดพัน ไปทิ้งอ่ะแบบไม่ได้สู้อ่ะ อืมมันก็เกินไปนะบางทีแต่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 เฮ้ยรอบนี้ตองรอบนี้ตองสามว่ะ เมื่อกี้ตองห้าเดี๋ยวตองสาม อะไรกันวะนะอุ๊ย เฮ้ย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปดก็ ลูกท้อและกล้วยต่อนะ อุ๊ยอ๋อไอชิบหายต่อให้นี้ลงมาก็ไม่ครบอยู่ดีด้วย สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทต่อมาแล้วก็ เอาจริงมันได้เงินขึ้นมาหน่อยมันก็ยังแบบรู้สึกอุ่นใจได้สู้ครั้งต่อไปอ่ะ แต่แบบซื้อเจ็ดพันห้าได้ห้าร้อยแบบเมื่อกี้ก็ ไม่ไหวนะ เบารัวๆไอชิบหาย ลูกท้อลงมาอยู่แล้วแล้วก็ โอเคสวยองุ่น โอ้ จริงแม่งมันควรจะเอาเป็นองุ่นหรือกล้วยลงมาก่อนแล้วก็อมยิ้มม่วงเนี่ยคือแบบ โอเคกำไรหนึ่งร้อยหกสิบแปดก็คือกำไรแต่ก็ไม่ได้ มันไม่ได้กำไรเยอะอะจริงๆ สามหมื่นตั้งเป้าไว้กำไรสัก อีกสองหมื่นก็เป็นห้าหมื่นนะที่ที่ที่คาดไว้แต่ถ้า อยู่แดนบวกก็ยังก็ รู้สึกดีก็เลิกแล้วแหละ อย่าบอกนะ โอ้โห โอ้โห ซึมเป็นบ่อเกลือเลยมึง อ่ะ ถ้าไม้นี่มันยังไม่แตก โอ้ ชิบหาย แม่งต้องแตกเป็นสองหมื่นเลยวะแต่แบบ ถึงจะเท่าทุนนะ แต่ แต่ถ้า อุ๊ย ไม่ทันดูว่าเป็นคูณยี่สิบห้า แต่ก็ อยู่เก้าว่ะ ก็ โอเค ให้อภัยอยู่นะ ไม้นี้ เจ็ดพันห้า เท่าทุน เนี่ย อีกแปด เจ็ดรอบที่เหลือเนี่ย ถ้ามันแตก แต่มันจะแตกหรือเปล่านี่แหละประเด็น เพราะว่าดูทรงแล้วมันจะแบบผมกลัวมันเงียบๆอ่ะ องุ่นมาอยู่แล้ว แล้วก็ อะไรวะเนี่ย What What the fuck ฮัลโหล โอ้ อะไรเนี่ย อุตส่าห์แตกแบบหล่อๆ แต่มึงก็ ขยับเป็น เก้าพัน อาจจะเจอราคาที่โดนใจ รวมทุนแล้ว ไม้นี้ต้องแตก สองหมื่น นะ ถึงจะเท่าทุน แต่แตก สี่ห้าหมื่น ไปเลยละกัน แหม พูดปุ๊บ มาปั๊บเหมือนจะรู้ หรือเปล่า องุ่น เฮ้ย แต่ตัวคูณแม่ง กระจอกว่ะ ตัวคูณแบบ แม่งไม่ให้เกียรติ การคอมโบที่ยิ่งใหญ่ อยากได้หัวใจกับคูณร้อยอ่ะ อืม เงี้ยว โอ้คูณห้าสิบ โอเค แต่โอ้โห คอมโบ โคตรกาก เย้ย ก็ยังขาดทุนอยู่ดีว่ะ โอเค งั้นเอางี้ ผมคิดไว้แล้วว่าถ้าไม้นี้ยังไม่แตก เพราะว่ามันต้อง ได้เวลาโชว์สเต็ป all in ให้เด็กๆเขาดูแล้ว อ่ะ ขนาดมึงดูนะ คอมโบขนาดเนี้ย ให้แค่คูณห้า แปลว่า มันไม่ใช่ช่วงเวลาของมันหรือเปล่าวะ เออ ดูดิ พอกูบอกจะ all in ก็ไม่แตกเลย มึงท้าใช่ไหม มึงท้าอำนาจมืด แต่มึงต้องโดนสั่งสอน อำนาจมืด อยู่กับข้าแล้ว กล้วย สวยงามแล้วก็ เนี่ยมึงดูแบบตัวคูณมัน กะโหลกหมามากบอกเลย เลิกงามยามดี ไป ไม้นี้ต้องแตกประมาณ สามหมื่นถึงสี่หมื่นขึ้นไปถึงจะ โอ้โห เปิดประเดิมหัวมาด้วยคูณห้าสิบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่ง กากเกลือ กากเกลือว่ะ เชย ยกให้เป็นเกมกากแห่งวันนี้เลยละกัน แต่จริงก่อนหน้านี้ก็ได้กับมันเยอะนะ มันก็ธรรมดาแหละครับ มันมีวันได้วันเจ๊งเนาะ ของพวกนี้ อย่าได้ไปซีเรียสกับมันเยอะ แต่ก็ มีเครียดนิดนึงแหละ เอาจริง กล้วย องุ่น คูณร้อย โคตรเซ็ง เยอะเสียหายไปห้าพัน ซื้อแบบมีความหวังนะ จริงๆก็ เราไม่เคยจะยอมแพ้ แม้ว่างบจะหมดตูดไปแล้วก็ตาม ตรงนี้ตัวคูณรอบนี้ดูสูงสูง ออกฮิตทุกรอบนะ จนกว่าจะมีกำไรหรือไม่ก็ กลับมาเท่าทุนอะ หรือว่าจะหมดตูด มีให้เลือกอยู่สามประเภท กำไรเจ๊งเท่าทุน ต้องอยู่ใน ระยะเวลาที่เหมาะสม อืม ไอ อะไรวะ อืม สองพันเก้าอ่ะ อ่ะ อีกไม้หนึ่ง สู้สุดใจแม้เธอจะแบบ ไม่เป็นใจให้เราแบบ มีกำ โอ้ผมว่าเจ๊งแล้วอย่างเงี้ย คูณร้อยก็ไม่ได้ช่วยแล้วแหละ
Nice.
เฮ้ย บางทีตอนนี้คูณร้อยอาจจะช่วยได้แต่แม่งไม่มา พันสาม ขนาดคอมโบอย่างโหดเลยนะเว้ย แต่แบบ ให้เราแบบโคตรเซ็ง คูณร้อย ยี่สิบสี่ก็ได้เรื่องอยู่นะ สามพันห้าโอเคก็ ขยับมาทีละนิดทีละนิดอ่ะ โอ้ยสามพันหกหมดตูด ที่เขาเรียกว่า ซื้อสามพันหก แตกห้าหมื่นเป็นไปได้ไหมวะ ก็เป็นไปได้นะเว้ยแต่แบบ มันจะเกิดขึ้นได้จริงเหรอ ดูดิ อุ๊ย อ้าว แถมได้ว่ะ โอเค แค่ลืมดู ผมเบลอเหมือนกันนะเนี่ยว่ามันมี แรกๆผมคิดว่ามีแค่สองอัน ไม่เห็นอีกอันจริงๆนะ วัด ก็ รักษาสายตากันด้วยนะ ใครที่เล่นแล้วอยู่ในหน้าจอหน้ามือถือ แล้วก็ ผลข้างเคียงมันก็มีแหละ เบอร์เบอร์อย่างผมเนี่ย เออ แบบโดนแสงแบบ เขาเรียกแสงที่จอมันคือ จะบอกว่าไงดีว่ามันเป็น เขาเรียกแสง ยู วี เอ๊ะ ยู วี นั่นมันแดด แสงอะไรไม่รู้แหละ ที่มันก็ ทำลายประสาทตาอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นผมก็เลย ไอ้อย่างที่ผมเขียนว่า พยายามเล่นให้น้อยๆต่อวัน ไม่จ้องมือถืออะไรเยอะ แก่ตัวมาก็ชิบหายพอดี ใส่แว่นแบบ เขาเรียกว่า แบบเลนหนาพอๆกับ มาดิ โอเคก็ตามสภาพหมดตุด เจงกระบงจงกระเบล แล้วก็เหมือนเดิม ติดตามช่องใหม่ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเดี๋ยวก็ลงคลิปต่อต่อไปนี่แหละ แล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ